มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปย้อนวันวานประวัติของนักปั้นดารา หรือนักปั้นมือทอง ที่มีคาแรคเตอร์อย่างชัดเจน ใครๆก็รู้จักกัน ปั้นคนในวงการบันเทิง โด่งดังมาแล้วมากมาย อย่างคุณอุ๊บวิริยะนั่นเอง วิริยะ พงษ์อาจหาญ ชื่อเล่น อุ๊บ หรือคนเรียกติดปากกันว่า อุ๊บวิริยะ เกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2505 บิดาชื่อ นายวีรพันธ์ พงษ์อาจหาญ มารดาชื่อ ไพรินทร์ พงษ์อาจหาญ เป็นบุตรคนเล็กในจำนวนพี่น้อง3คน จบการศึกษาระดับปวช ที่ช่างกลพระราม 6 หลังจากนั้นเขาได้ผันตัวเองมาเป็นแมวมอง เคยชักนำคนดังมาแล้วมากมาย เพื่อเข้าสู่วงการบันเทิง ตัวอย่างเช่น มีผลงานปั้นดาราอย่างเว็บสาริน ปั้นดาราซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังของเมืองไทย อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ซึ่งคุณอุ๊บเองก็เคยเผยถึงความภาคภูมิใจที่เคยปั้นอั้มพัชราภามา เมื่อปีพ.ศ. 2540 อั้มได้ครองตำแหน่งมิสแฮกคนแรกของประเทศไทย จากเวทีนี้ทำให้คุณอุ๊บได้พบเจอกับเธอ และดูแลเธอในช่วงเวลานั้น เป็นครูคนแรกที่สอนเดินแบบบุคลิกภาพ และพาเข้าวงการ คอยหางานต่างๆให้ เมื่อก่อนอั้มเดินแบบหรือไปถ่ายแบบได้ค่าตัว 1,000 บาท ถ้าออกงานอีเวนต์ได้ครั้งละประมาณ 2,000 บาท บางงานก็ได้หม้อหุงข้าวมาด้วย นอกจากนี้ยังมีผลงานปั้นนางเอกสาวสวยอย่างเออิสริยาสายสนั่น ปั้นพระเอกอย่างอูพานุสุวรรณโน ทั้งยังได้ปั้นนักร้องดังอย่างลิฟสุพจน์ มีผลงานปั้นนักร้องฟิลกิติศักดิ์ ปั้นนักร้องทีนสราวุธ ทั้งผลงานปั้นนักร้องอย่างฮัทศิววงศ์ และยังได้ปั้นนักร้องอย่างเวไทเทเนียมอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้ปั้นนักร้องสาวอย่างแคทรัตติการ รวมไปถึงเข็มรุจิรา โอภักจิรา มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์อย่างกวางฟ้ารุ่งด้วย มีผลงานเขียนหนังสือชื่อว่า ปั้นคนให้เป็นดาว เมื่อปีพ.ศ. 2540 และผลงานเขียนหนังสือชื่อ นางมารร้ายนักปั้น ในปีพ.ศ. 2548 2018 ไม่เพียงแค่นี้ เขายังมีสถาบันสอนเดินแบบ บุคลิกภาพ และการแสดง ที่มีครูชาไทย เป็นครูสอนเดินแบบ มีดีกรีเป็นถึง Top Model Thailand 2017 เลยทีเดียว เมื่อไม่นานมานี้ คุณอุ๊บมีโอกาสไปที่หมู่บ้านกกอก เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวของลุงพล และครอบครัวของคุณสาวิตรี และมีกระแสออกมาว่าอยากจะทำหนังกกอกเดอะซีรีส์ แต่ตอนนี้ก็ได้พักไปก่อน เนื่องจากยังไม่ได้ปิดคดีด้วย และเขายังได้กลับไปที่หมู่บ้านกกอกอีกครั้ง เพื่อพาครูชาไทยไปสอนเดินแบบให้กับลุงพลและป้าแตน เพราะจะมีงานเดินแบบนั่นเอง แถมงานบวงสรวงพญาเต่างอย ที่อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เขาก็ไปร่วมฟ้อนรำกับชาวบ้านและคุณจินตหราอีกด้วย ถือว่าน่ารักเข้ากับผู้คนได้ดีเลยทีเดียว ในครั้งต่อไป เราจะพาไปย้อนวันวาน หรือพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ